โอเคค่ะ接下来呢我们来看一下第三部分综合注释นะคะเรามาดูในบทถัดไปเนาะในเนื้อหาถัดไปเนี่ยในเนื้อหาของบทนี้นะคะเขาจะสอนให้เราเนี่ยใช้ภาษาจีนในการอ่านตัวเลขเนาะให้เรารู้ว่าตัวเลขในภาษาจีนเนี่ยมันอ่านยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวทางซ้ายมือเนี่ยเราจะพูดเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ขวามือเนี่ยเราจะอ่านเป็นภาษาจีนให้ฟังนะคะแล้วเราก็อ่านไปพร้อมๆกันเนาะโอเค101ในภาษาจีนเนี่ยเราจะอ่านว่า一百零一เนาะ一百零一เนาะเลขศูนย์ตรงกลางเนี่ยแม้ว่ามันไม่มีค่าแต่ว่าเราก็ต้องอ่านให้เขาด้วยเนาะโอเคต่อไปหลักการเดียวกันค่ะ109เนาะเราก็จะอ่านว่า一百零九一百零九โอเคต่อไปนะคะ110นะคะเราจะอ่านว่า一百一十一百一十เนาะเราจะไม่อ่านว่า一百十หรือหลักการเดียวกัน111นะคะเราก็จะอ่านว่า一百一十一เนาะ一百一十一เราจะไม่อ่านว่า一百十一เนาะเช่นเดียวกัน112นะคะเราจะอ่านว่า一百一十二一百一十二เนาะโอเคเดี๋ยวทุกคนมาดูหน้า Word ไปพร้อมๆกันกับเราชื่อเนาะเมื่อไหร่อ่าน十เมื่อไหร่อ่าน一十เนาะโอเคหลักการนี้นะค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะจำไว้นะว่าถ้าเลข10ถึงเลข19เนี่ยถ้าข้างหน้าเขาเนี่ยมีตัวเลขอื่นมานำหน้าเนาะให้อ่านเขาว่า一十จำไว้นะเลข10ถึงเลข19นะคะถ้าข้างหน้าเขาเนี่ยมีเลขตัวอื่นมานำหน้าเนาะต้องอ่านเขาว่า一十เนาะแต่ถ้าเลข10ถึงเลข19เนี่ยไม่ได้มีตัวเลขอื่นมานำหน้าเนาะก็ให้อ่านตามปกติโอเคเรามาดูไปพร้อมๆกันเนาะดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเห็นไหมเราจะบอกแล้วว่าถ้าเลข10ถึงเลข19เนี่ยถ้ามีตัวเลขอื่นนำหน้าเนาะให้เราอ่านว่า一十ยกตัวอย่างเช่น119เราก็จะอ่านว่าอะไร一百一十九เห็นไหมว่าเลข19เนี่ยเลข19ที่เราซื้อไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยมันมีเลขอื่นมานำหน้าเนาะใช่ไหมอ่ะในกรณีนี้นะคะดูถ้าเลข10ถึงเลข19เนี่ยไม่ได้มีตัวอื่นมานำหน้าเนาะเราก็อ่านตามปกติเนาะเลข19เห็นปะข้างหน้าเขาไม่ได้มีตัวอะไรมานำหน้าเราก็อ่านว่า十九ตามปกติทีนี้เรามาดูตัวเลขในลำดับที่มันหลักที่มันเยอะขึ้นดีกว่าเนาะเรามาดูในหลักที่มันเยอะขึ้นแล้วเราจะเข้าใจไหมเช่น 3,000 กับ 16 เห็นไหมทุกคนดูนะ 3,000 กับ 16 ทุกคนเห็นใช่ไหมว่า ข้างหน้า 16 เนี่ย 16 ก็คืออยู่ในหลักการของเลข 10 ถึงเลข 19 เห็นไหมว่าข้างหน้า 16 เนี่ยทำไมเขามีเลขตัวอื่นมานำหน้า เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะอ่านว่า3016เนาะ3016เนาะแม้ว่าเลข0เนี่ยมันเป็นเลขไม่มีค่าแต่มันก็เป็นตัวเลขที่มานำหน้าเลข 16 ใช่ไหมดูทุกคนดู 213 นะคะ เห็นปะหน้าเลข 13 มีเลข 2 ถูกต้องปะเพราะฉะนั้น 13 ในเนี้ยเราจะไม่อ่านว่า十三ธรรมดา แต่เราจะอ่านว่า一十三เนาะเพราะฉะนั้น 213 เนี่ยเราก็เลยอ่านว่า213เนาะ213แบบนี้เนาะทีนี้กลับมาดูในสไลด์เราต่อนะคะ 120 เนาะอันนี้ก็ง่ายๆ120เนาะ120โอเค ต่อไป 705 อย่างที่เมื่อกี้เราซื้อบอกแล้วเนาะ เลขถ้ามี0เนาะ ข้างหน้าเขามีเลขตัวอื่นด้วย ข้างหลังเขามีเลขตัวอื่นด้วย เราจำเป็นจะต้องอ่านให้เขาเนาะ เราจำเป็นจะต้องอ่านเขาด้วยเนาะ เราเลยอ่านว่า705โอเค ต่อไป 856 ง่ายๆเนาะ 856 999เนาะ999เนาะ1,000แล้วก็อ่านง่ายๆเลยว่า一千อ่ะทีนี้เรามาดู 1,001 เราจะอ่านว่ายังไงจำเอาไว้นะคะว่าในภาษาจีนเนี่ยถ้ามีตัวเลข0ติดกันเนาะมากกว่า2ตัวขึ้นไปเนาะก็คือถ้ามีตัวเลข0ติดกันมากกว่า2ตัวขึ้นไปเนาะแม้ว่าเขาจะติดกันกี่ตัวเนี่ยก็ให้เราอ่านแค่0ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นไหม1,001เนี่ยมีเลข0ติดกัน2ตัวเห็นปะเราก็จะอ่านว่า一千零一พอเราไม่เอาว่า一千零零一เนาะจำไว้ว่าถ้าเจอ0ติดกันน่ะแม้ว่าเขาจะติดกันกี่ตัวก็ให้อ่านเขาแค่ครั้งเดียวพอโอเคต่อไปเนาะ2,000กับ20นะคะเราก็จะอ่านว่าเหลียงเชียนหลิงเออ十เนาะเหลียงเชียนหลิงเออ十ทีนี้นะคะเรามาดูเลขลำดับต่อไปเนาะ3,950 เราจะคิดว่าไม่มีปัญหาเนาะก็3950เนาะ3950โอเคต่อไป 10,000 ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหมื่นคือวันใช่ไหมวันนี้คำศัพท์ใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น 10,000 เราก็อ่านว่าอีวันปกติเลยเนาะต่อไปถ้า 18,000 เห็นไหมเมื่อกี้เราจะบอกแล้วว่าถ้าศูนย์ติดกันมากกว่า2ตัวขึ้นไปเนี่ยต่อให้เขาติดกันกี่ตัวเนาะเราอ่านให้เขาแค่ครั้งเดียวพอเพราะฉะนั้น 18,000 เนี่ยเราจะเอาว่าอีวันหลิงปาเนาะอีวันหลิงปาเราจะไม่เอาว่าอีวันลิงลิงลิงปาอะไรแบบนี้เนาะไม่อ่านนะคะโอเคต่อไปนะคะ 153,000เนาะ153,000เราซื้อจะมีทริคในการอ่านเลขให้ทุกคนจำแบบง่ายๆเนาะ บ้านเราเนี่ยได้รับอิทธิพลการเขียนตัวเลขแบบอังกฤษมาเนาะ ก็คือถ้าเจอเลข3หลักให้ใส่ จุดลูกน้ำเข้าไปเนาะใช่ไหม แต่ว่าทุกคนบ้านเราเนี่ยมีเลขหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน บ้านเรามีเลข7หลักเนาะ ตัวเลข7หลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็10ล้านร้อยล้านพันล้านอะไรก็ว่าไปเนาะ คือเราเนี่ยจะนับเลขแบบ7หลักขั้นเบสิกขั้นพื้นฐานเนาะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แต่ว่าเมืองจีนเนี่ยเขาจะนับเลขแบบ5หน่วย5หลักเท่านั้น เขาจะเป็น个十百千万ใช่ไหม เขาจะจบที่หลักหมื่น个十百千万เขาจบที่หลักหมื่น พอเป็นหลักแสน เขาก็วนกลับมาใหม่十万ใช่ไหม พอมาเป็นหลักล้าน เขาก็วนกลับมาใหม่เป็น百万แบบนี้ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะอ่านตัวเลขในภาษาจีนน่ะ ถ้าให้เราอ่านง่ายๆเนาะ ดูแว็บเดียวแล้วอ่านได้เลยเนาะ ให้เราเนี่ยขยับเลขจุดลูกน้ำเนาะ ให้เราขยับจุดลูกน้ำอย่างเงี้ยจำเอาไว้นะคะว่าให้เราเนาะปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่จุดลูกน้ำที่หลัก3ตัวท้ายเนาะ แต่เราซื้อสอนง่ายๆเลยเนาะการอ่านเลขในภาษาจีนน่ะให้เราขยับมาอีกตำแหน่งหนึ่งจำเอาไว้ว่าหลังลูกน้ำเนี่ยจะมีเลข4หลักเนาะเห็นไหมทุกคนดูนะ พอเราขยับมาใหม่เนี่ยอันเนี้ยเราจะอ่านง่ายมากเลย อันนี้คือหน่วย10ร้อยพันอันนี้คือหลักหมื่นแล้วถูกต้องปะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านได้เลยว่า15万三千เห็นไหมดูง่ายขึ้นไหมทีนี้นะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราซื้อสอนแล้วไงว่าให้ขยับลูกน้ำเนาะให้ขยับตำแหน่งของลูกน้ำเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะเห็นปะทุกคนลองดูนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นเนาะให้ขยับตำแหน่งลูกน้ำเนี่ยขึ้นมาข้างหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะทีนี้เราก็จะอ่านได้ง่ายๆเลยพอเราเห็นแบบนี้เนาะ286,000เนี่ยเราก็จะอ่านได้ง่ายๆเลยว่าเป็นอะไร286万ปะเก่งมากเลยง่ายๆเลยทีนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้เลขเยอะแยะมากมายเลยเมื่อกี้เราบอกว่าไงให้ขยับลูกน้ำขึ้นมาข้างหน้ากระเถิบออกมาอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะแล้วก็อ่านได้เลยเห็นไหมอันนี้เราก็จะอ่านเป็นอะไร4395万零80เห็นปะง่ายขึ้นไหมถ้าเราขยับจุดทศนิยมเนาะขอโทษค่ะถ้าเราขยับตำแหน่งลูกน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปเนาะแล้วเราก็อ่านตามที่เราเห็นเนี่ยจะง่ายมากเลยเห็นปะเพราะว่าถ้าเราย้าย ตำแหน่งของลูกน้ำขึ้นมาข้างหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราย้ายขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราอะย้ายเป็นหลักหมื่นแล้วก็อ่านได้เลย ใช่ไหมทุกคนเข้าใจที่เราซื้อพูดไหม เอาใหม่ทีนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันว่าทุกคนเข้าใจจริงหรือเปล่านะอ่ะถ้าเป็นตัวเลขแบบอยู่ที่หลักพันเนี่ยมันก็จะยังง่ายอยู่เนาะอยู่ที่หลักพันเราก็ยังง่ายอยู่จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนาะที่ตัวเลขเนี่ยมันมากขึ้นเนาะมีจุดทศนิยมจุดลูกน้ำเยอะๆเนี่ยขอโทษค่ะไม่ใช่จุดทศนิยมนะมีจุดลูกน้ำเยอะๆเนี่ย ให้เราขยับตำแหน่งลูกน้ำอ่ะขึ้นมาข้างหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วเราจะอ่านได้ง่ายมากขึ้นอ่ะทีนี้มาดูไปพร้อมๆกันเนาะ201ก็ง่ายๆเลยอ่านว่าไง201เนาะ7,300เห็นไหมศูนย์กี่ตัวก็ไม่สนอ่านแค่ศูนย์ครั้งเดียวพอตัวนี้เราก็จะอ่านว่า七千零三ได้ป่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน两千零四อันนี้ล่ะ7882อันนี้ล่ะ5063อันนี้ล่ะ20500อันนี้ล่ะ8006อันนี้ล่ะ เลขหลักหลายใหญ่และอันใหญ่และเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ย58ล้านเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน58ล้านเนี่ยภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงอันดับที่1เราซื้อบอกว่ายังไงให้ขยับตำแหน่งลูกน้ำขึ้นมา ข้างหน้า หนึ่งตำแหน่งก็คือจำไว้ง่ายๆว่าให้หลังลูกน้ำเนี่ยมันเป็นเลข4หลักเนาะ แล้วที่เหลือเนี่ย ก็อ่านตามปกติได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนลองดูก้อนข้างหน้า ดูก้อนข้างหน้าพูดก้อนข้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ตามด้วยหลักวันแล้วก็ค่อยพูดก้อนข้างหลังเอาใหม่พูดก้อนข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วตามด้วยหลักวันแล้วค่อยพูดก้อนใหม่เพราะฉะนั้นเลขจำนวนนี้เราก็เลยจะอ่านว่า5896万0400เห็นปะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดู 9,000 กับ 5 เนาะก็ง่ายๆคือ九千零อ่ะทีนี้เห็นไหมเลขหลักเยอะๆใช้หลักการเดิมก็คือ ขยับลูกน้ำ ให้กระเถิบเข้าไปข้างหน้าเนี่ย1 step เนาะ แล้วก็ให้อ่านก้อนข้างหน้าเนี่ยตามเลขที่เราเห็นได้เลยปกติอ่านจบแล้วใส่หลักวันแล้วก็อ่านเลขข้างหลังตามปกติเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะอ่านว่าอะไร九千九百九十九万九千九百九十九แบบนี้เนาะ โอเคต่อไปนะคะ 9,984 ก็ง่ายๆเนาะ九千九百84เนาะอ่ะทีนี้เห็นไหมเลขเยอะๆเราจะบอกว่าไง step ที่1ก็คือขยับตำแหน่งลูกน้ำขึ้นมา1ตำแหน่งจากนั้นอ่านเลขก้อนข้างหน้าให้จบพร้อมตบท้ายด้วยหลักวันและอ่านก้อนข้างหลังได้เลยอันนี้เราก็จะอ่านว่าอะไร1234万5678 โอเค เป็นไงทุกคนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม หลักการการอ่านเลขในภาษาจีนง่ายๆ หลักการที่1หลักการที่1นะคะ ถ้า เลข0เนี่ยอยู่ในตำแหน่งหลัก10เนาะ แล้วข้างหน้าเขามีเลข ข้างหลังเขามีเลขเนี่ย เราก็จะต้องอ่านคำว่าหลิงให้เขาด้วยเนาะ201เราก็จะต้องอ่านว่า201เราจะไม่อ่านว่า210เด็ดขาด เดี๋ยวมันจะไปสับสนว่า210เนาะที่แปลว่า210หลักการที่2ในตัวเลขเนี่ย ถ้ามีเลข0เนี่ยอยู่หลายๆตำแหน่งเนาะ ให้อ่านเขาแค่ทีเดียวพอจบ เห็นไหม2004เราก็จะอ่านว่าเหลี่ยงเชียนหลิงซื่อ อ่านคำว่าหลิงแค่ครั้งเดียวพอแม้ว่าเขาจะมีเลข0ต้อง2ตัวเนาะไม่ต้องอ่านให้ครบ ไม่ต้องอ่านหลิงให้ครบทุกตัวอ่านแค่ครั้งเดียวพอ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเลขหลักจำนวนมากๆเนาะถ้าเป็นเลขหลักจำนวนหลักแสน หลักล้าน หลัก10ล้าน หลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยง่ายๆในการอ่านเลยก็คือจำไว้นะคะ ให้ขยับตำแหน่งลูกน้ำเนี่ย ปกติแล้วเลขบ้านเราเนี่ยจะใส่ตำแหน่งลูกน้ำเนาะที่ข้างหน้าของเลข3หลักใช่ป่ะ แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาจีนเนาะจำไว้ว่าภาษาจีนเนี่ยเขาใช้เลขแบบ5หลัก เขามีเลขอะไรหน่วยเนาะเกื้อ10ก็คือ十ร้อยก็คือ百พันก็คือเชียน แล้วเขาก็หมื่นก็คือวันเขาเป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นทีนี้เขาไม่มีหลักแสน เขาไม่พูดหลักแสน เขาไม่มีหลักใหม่คือคำว่าแสน แต่เขาวนกลับมาที่เดิม ถ้า100,000เขาจะพูดว่า10หมื่น ถ้า1ล้านเนี่ยเขาจะพูดว่าร้อยหมื่น เห็นไหมว่าเขาวนกลับมาที่เดิมเขา stop อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้น เพราะฉะนั้น เลขในภาษาจีนเนี่ยเขามีแค่5หลักเนาะแล้วเขาก็จะวนมาใหม่ ทีนี้จำเอาไว้ว่าง่ายๆเลยเราก็ให้ขยับจุดลูกน้ำเนี่ยขึ้นมาอีก1จุดเนาะให้มาอีก1ตำแหน่งแล้วเราก็อ่านเลขข้างหน้าก้อนข้างหน้าได้ตามปกติเลยแล้วตบท้ายด้วยคำว่าวันแล้วอ่านจบแล้วค่อยอ่านก้อนข้างหลังแล้ว ปิดจบเลยทุกคนดู หมายความว่ายังไงเมื่อกี้เราซื้อพูดหลายรอบแล้วเนาะ ดูนะดูหน้าบทไปพร้อมๆกันกับเราซื้อนะคะ อันนี้เนาะเลขในภาษาจีนนะคะอ่านว่ายังไงเนาะอ่ะถ้าบ้านเราเราจะใส่จุดลูกน้ำตรงนี้ถูกต้องไหมทุกคนเราจะใส่แบบนี้บ้านเราเนาะเลขบ้านเราเนี่ยเราจะใส่จุดลูกน้ำแบบนี้แต่เราจะบอกแล้วว่าถ้าเจอจำนวนตัวเลขเนี่ยมากกว่าหลักหมื่นขึ้นไปเนาะให้เราเนี่ยขยับจุดลูกน้ำ ขึ้นไป ข้างหน้า1ตำแหน่งเนาะ แล้วให้อ่านก้อนที่อยู่ข้างหน้าลูกน้ำเนี่ยให้จบ พร้อมตบท้ายด้วยคำว่าวัน จบแล้วเนี่ยค่อยอ่านก้อนข้างหลังแล้วเราก็จะปิดจบตัวเลขนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเลขนี้นะเราก็จะอ่านว่า5896万0400เห็นปะ step ที่1คืออะไร ขยับลูกน้ำให้เคลื่อนเข้าไปข้างหน้าอีกหนึ่งตำแหน่ง step ที่2อ่านก้อนข้างหน้าลูกน้ำให้จบพร้อมตบด้วยหลักวัน อ่านจบก้อนข้างหน้าแล้วอ่านก้อนข้างหลังได้เลย ปกติธรรมดา นะคะ โอเค อันนี้ทุกคนเข้าใจนะ เราซื้อหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจเนาะ ก็ถามเราซื้อได้ นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ต่อไปเนาะ เรามาดู ตรงจู้ชื่อต่อนะคะ ในตัว ถ้าในหนังสือเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวๆเนาะ ข้อ2ใหญ่นะ เขาบอกว่าอะไร装钱的提包被我忘在出租车里了。装钱的提包被我忘在出租车里了โอเค ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาเนี่ย โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในบทนี้เนี่ย เขาก็สอนให้เราใช้ประโยคเป้เนาะ เป้เนี่ยแปลว่าถูกกระทำถูกต้องไหม ในภาษาจีนนะคะ ประโยคที่ต้องการเน้นที่ผู้ถูกกระทำนะ ว่าโดนผู้กระทำเนี่ยกระทำกริยาอะไร แล้วผลลัพธ์ผลนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ เราจะใช้ โครงสร้างประโยคดังนี้นะคะ ในกรณีที่1เนาะ ทุกคนดูนะ ในกรณีที่1นะคะ จะเป็นกรณีที่เราไม่ละกระทำเนาะ หมายความว่ายังไง ผู้กระทำนะทุกคนคือประธานที่2เนาะ ผู้ถูกกระทำเนี่ยคือประธานที่1นะ โครงสร้างก็คือผู้ถูกกระทำเนาะ ตามด้วยเป้ ตามด้วยร่าง หรือตามด้วยเจ้า ตามด้วยผู้กระทำเนาะ แล้วตามด้วยกริยา แล้วตามด้วยผลของการกระทำเนาะ หมายความว่ายังไงทุกคนฟังใหม่ตั้งสติใหม่นะคะ บทนี้นะเขาจะสอนวิธีการใช้ประโยคเป้เนาะ ประโยคเป้เนี่ย ถ้า เป็นเทียบกับประโยคภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือจะเป็นประโยค passive voice เนาะ ก็คือประธานเนี่ยถูกกระทำเนาะ ทุกคนจำไว้นะคะว่าในภาษาจีนเนี่ยเขาจะมีประโยคที่ละผู้กระทำกับไม่ละผู้กระทำเนาะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่เราไม่ละผู้กระทำเนี่ย เราจะใช้โครงสร้างแบบไหนเนาะ อย่างที่เราซื้อบอกว่าถ้าไม่ละผู้กระทำเนาะ เราสามารถใช้ได้ทั้งเต้ทั้งร่างทั้งเจียวเนาะ ยกตัวอย่างเช่น我的书被同学借走了เห็นไหม ผู้ถูกกระทำคือใคร คือ我的书ก็คือผู้ถูกกระทำในที่นี้คือใคร คือหนังสือของฉัน แล้วผู้กระทำคือใคร คือ同学ก็คือเพื่อนนักเรียน ในกรณีที่เราไม่ละผู้กระทำไว้เนาะ เราสามารถใช้ได้ทั้งเต้ทั้งร่างทั้งเจียวเลยเนาะ我的书被同学借走了หนังสือของฉันเนี่ยถูกเพื่อนยืมไปแล้วเนาะหรือเราจะพูดว่า我的书让同学借走了หรือ我的书叫同学借走了เนาะ ต่อไปนะคะ电脑被我弄坏了เนาะผู้ถูกกระทำในที่นี้ก็คือใคร电脑เนาะก็คือ คอมพิวเตอร์เนาะแล้วผู้กระทำคือใครคือฉันนี่แหละคือ我เนาะฉันเนี่ยทำไมทำ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเสียเนาะแล้วเสียไงเสียไปเลยเสียแล้วเนาะ电脑被我弄坏了电脑เป็นผู้ถูกกระทำเนาะ แล้วก็ตามด้วย被ก็ได้让ก็ได้เจียวแล้วก็ได้ตามด้วย我ที่เป็นผู้กระทำเนาะแล้วเราถูกกระทำด้วยกริยาอะไรล่ะอ๋อ弄弄ก็แปลว่าทำถูกต้องไหมแล้วผลของการกระทำเป็นยังไงอ่ะอ๋อ坏了ก็คือเสียไปเลยเนาะ ทีนี้นะคะ小偷被警察抓住了เนาะ小偷ในที่นี้คืออะไรผู้ถูกกระทำเนาะ ถูกใครกระทำล่ะถูกจิงฉาจิงฉาในที่นี้คืออะไรตำรวจแล้วจิงฉาทำอะไรล่ะ抓抓ก็แปลว่าจับแล้วจับเป็นยังไงอะผลลัพธ์ของการจับอะ抓住了ก็คือไหมจับได้แล้วเนาะ โอเคง่ายๆนะคะถ้าเป็นโครงสร้างในรูปปฏิเสธเนาะก็ใช้แพทเทิร์นเหมือนเดิมนั่นแหละแค่เติม没เข้ามาข้างหน้า被หรือข้างหน้า让หรือข้างหน้าเจียวเนาะ ทุกคนดูนะยกตัวอย่างเช่น小王从来没被老师批评过เห็นไหมเสี่ยวหวังก็คือผู้ถูกกระทำเนาะผู้กระทำก็คือใครคือเหล่าชื่อแล้วทำไมกระทำการอะไร批评เนาะ批评คือกริยาแปลว่าตำหนิเนาะแล้วผลของการกระทำคือเป็นยังไงกั้วก็คือเคยเนาะเพราะฉะนั้นเสี่ยวหวังเนี่ยไม่เคยโดนคุณครูเนี่ยตำหนิมาก่อนเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในรูปปฏิเสธเนี่ยก็ให้เอาคำที่เป็นคำของรูปปฏิเสธเนาะเช่น从来没没แบบนี้เนาะเอาวางไว้ข้างหน้า被让叫นะคะ ทุกคนเข้าใจไหมสรุปนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีประโยคเนาะที่ต้องการเน้นผู้ถูกกระทำเนาะผู้ถูกกระทำเนี่ยก็คือประธานตัวที่1เนี่ยประธานข้างหน้าเนี่ยว่าโดนผู้กระทำเนาะก็คือประธานที่2เนี่ยกระทำอะไรแล้วก็ทำจนเกิดผลลัพธ์ยังไง นะโอเคกรณีที่1เนี่ยในกรณีที่เราไม่ละผู้กระทำเนาะก็คือไม่ละประธานตัวที่2กรณีที่2เนี่ยถ้าเราละผู้กระทำเนาะบางทีเนี่ย เราเนี่ยรถของเราเนี่ยถูก ใครก็ไม่รู้ มาชน เนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ชนคือใครเพราะบางทีเนี่ยถูกต้องไหมทุกคนยกตัวอย่างเช่นสมมติรถเราเนี่ยจอดไว้อยู่เฉยๆเนี่ยแล้วมาถูกคนเฉี่ยวมาถูกคนชน เราก็สมมติเราจอดไว้ในที่จอดรถแล้วเราออกมาจากการซื้อของที่ห้างเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมันแบบเป็นคนกระทำรถของเราทีนี้เราก็พูดไม่ถูกว่าคนที่ทำคือใครเพราะฉะนั้นเราก็สามารถละไม่พูดถึงก็ได้ เข้าใจไหมคะทุกคน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเนี่ยจะไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดเนาะ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันถูกยืมไปแล้ว แล้วถูกใครยืมล่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ยืมมันคือใครเนาะ พี่ปี1เหรอ พี่ปี2น้องปี3น้องปี4พี่ปี5เราไม่รู้ว่าเป็นใครยืมไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ละเลยไม่พูดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ยกตัวอย่างเช่นทุกคนดูนะ ถ้าโครงสร้างประธานเนี่ยที่เป็นผู้กระทำเนาะ ก็คือประธานตัวที่2เนี่ย ถ้าเราละเขาเนาะ เราก็สามารถใช้โครงสร้างนี้ได้เลยเนาะ คือผู้ถูกกระทำเนาะ ก็คือประธานที่1ตามด้วยเป้ แล้วตามด้วยกริยา แล้วตามด้วยผลของการกระทำได้เลยเนาะ พูดเป็นโครงสร้างทุกคนอาจจะงง เอามาดูประโยคตัวอย่าง เช่น那本词典被借走了那本词典被借走了เห็นไหมผู้ถูกกระทำก็คือใคร ผู้ถูกกระทำในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนะ เป็นคนสัตว์สิ่งของเรื่องราวได้หมดเนาะใน本词典ก็คือพจนานุกรมเล่มนั้นเนี่ย被借走了ถูกยืมไปแล้ว เห็นไหมทีเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงว่าใครเป็นคนยืมไป ใครเป็นคนกระทำการยืมไป เพราะเราไม่รู้ หรือเราไม่อยากจะระบุลงไป แล้วก็ละได้เลยนะ ตำแหน่งสีม่วงเมื่อกี้ก็ตัดทิ้งออกไปได้เลยเนาะ แต่ในกรณีที่ถ้าเราละผู้กระทำเนาะ ตรงเนี้ยจะสามารถใช้คำว่าเป้ได้อย่างเดียว ถ้าเราไม่ละผู้กระทำเนาะ เราจะใช้เป้ก็ได้ ใช้ร่างก็ได้ ใช้เจียวก็ได้เนาะ โอเค เห็นไหม他被打了เขาถูกตีแล้ว เขาถูกใครตีอ่ะ อาจจะไม่รู้ก็ได้กลับมาตาเขียวตาแดงตาปูด ไม่รู้ว่าไปถูกใครตีมา แต่ที่นี่แน่ๆเนี่ยถูกตีไปแล้วเนาะ เราก็จะบอกว่า他被打了ในกรณีที่เราไม่พูดถึงผู้กระทำว่าใครเป็นคนทำ ถ้าสมมติเรารู้ชัดๆว่าเขาถูกแม่เขาตี เราก็สามารถพูดได้เลยว่า他被妈妈打了เนาะ เห็นไหม 妈妈ก็คือผู้กระทำ แต่ในที่เนี้ยเราไม่พูดถึงผู้กระทำเนาะ เราพูดถึงผู้ที่ถูกกระทำ เราก็สามารถละได้เลยเนาะ แต่จำไว้ว่าถ้าเราละผู้กระทำเนี่ย เราจะต้องใช้ได้แค่คำว่าเป้ได้คำเดียวเนาะ我的自行车被偷了我的自行车被偷了จักรยานของฉันเนี่ยถูกขโมยแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครขโมยเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกระทำเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำเนาะ แต่รู้แน่ๆว่าผู้ถูกกระทำเนี่ยคือ我的自行车เนาะ ก็สามารถละได้นะ แต่เวลาเราละประธานที่2คือประธานที่เป็นผู้กระทำเนี่ย เราใช้แค่เป้ยได้คำเดียวประโยคเนาะ โอเค รูปปฏิเสธก็เช่นเดียวกันเนาะ ก็ให้เอาคำว่าเหมยเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเป้เนาะ รูปแบบเดิมแหละ โครงสร้างเดิมแค่เอาเหมยมาวางไว้ข้างหน้าเป้ ยกตัวอย่างเช่น我的电脑没被弄坏เนาะ พอ คอมพิวเตอร์ของฉันเนี่ยทำไมไม่ได้ถูกทำให้เสียเนาะ我的电脑没被弄坏คอมพิวเตอร์ของฉันเนี่ยไม่ได้ถูกทำให้เสียนะโอเค ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้幸好เนาะ幸好ทุกคนจำได้ไหม幸好เนี่ยมันมีความหมายว่าโชคดีที่จุดๆๆเนาะหมายความว่าไงเป็นการโชคดีที่เราเนี่ยรอดพ้นอุปสรรคหรืออันตรายไปได้เนาะเรามาดูตัวสีเขียวที่เขาให้มาเนาะเขาบอกว่าอะไร幸好您的包里有电话号码才和您联系上เนาะ幸好เนี่ยมันมีความหมายว่าโชคดีที่จุดๆๆนะคะเราจะเอาไว้ใช้ในบริบทในเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่รอดพ้นจากอุปสรรคนั้นๆหรือว่าอันตรายนั้นๆมาได้เนาะแล้วบางครั้งเนี่ย幸好เนี่ยมักใช้คู่กันกับฉายนะคะแล้วการใช้幸好เนี่ยการใช้ประโยค幸好เนี่ยจะไม่มีรูปปฏิเสธเนาะยกตัวอย่างเช่น时间这么紧幸好今天是星期天车不太多เนาะโอ้โหเวลาที่มันกระชั้นชิดขนาดเนี้ยแต่ว่าโชคดีนะที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์รถเลยไม่ค่อยเยอะเนาะ雨下得真大幸好我带了伞เนาะโอ้雨เนี่ยฝนเนี่ยตกมันหนักจริงๆเลยแต่ว่าโชคดีที่ฉันเนี่ยพกร่มมาเนาะหรือว่า幸好今天不堵车我们才赶上了飞机เนาะโชคดีที่วันนี้รถไม่ติดพวกเราเนี่ยเลยถึงไปขึ้นเครื่องบินทันเนาะโอเควิธีการใช้幸好นะคะ幸好มีความหมายว่าโชคดีที่จุดๆๆเนาะก็คือเป็นความโชคดีที่เราเนี่ยรอดพ้นจากอุปสรรคหรืออันตรายนั้นๆมาได้เนาะแล้วก็幸好เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็มักใช้คู่กันกับฉายโดยที่ประโยค幸好เนี่ยจะไม่มีรูปปฏิเสธนะคะโอเคเนื้อหาของบทที่14นะคะก็จบลงอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยสามารถดูซ้ำดูซ้ำดูวนดูให้เข้าใจถ้ายังไม่เข้าใจอีกนะคะก็สามารถส่งคำถามมาถามในกลุ่มไลน์ในห้องเราได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้นะคะโอเควันนี้再见บ๊ายบาย